สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งมาฝาก หนึ่ง คันนะครับ มาแล้วครับกับ SSANGYONG STAVIC นะครับ เครื่อง สองพันเจ็ด ดีเซลเทอร์โบ ปี สองพันสิบสอง ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้ดูแลสภาพมาดีมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่มีนบุรีครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ มีที่นั่ง สี่แถวนะครับ นี่ครับ มีสลูปด้านหน้านะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถครอบครัว รถใช้งานสภาพนี้นะครับ สวยๆเลยครับ เครื่อง สองพันเจ็ด ดีเซลเทอร์โบนะครับ ภายในครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เบาะแถวที่สี่นู่นยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ก็ยังอยู่ในสภาพนั้นไม่ค่อยมีคนเข้าไปนั่งครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ มาทดลองขับนะครับ สภาพนี้มีมาให้เลือกครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและเข้าใจหรือเปล่านะครับ ใครที่เข้าใจเข้าทางนะครับ จัดไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปี สองพันสิบสอง รถสวยครบสภาพดีนำมาฝากนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยรถครอบครัวขนาดแท้เลยนะครับ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ โดยรวมแล้วก็นั่งกัน เก้า ที่นั่งก็ถือว่าสบายเลยครับ ใส่ของบรรทุกของเข้าไปได้อีกนะครับ ก็ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ สภาพโดยรวมคือสวย เอกสารก็ครบนะครับ ใครที่สนใจกำลังหารถครอบครัวก็ฝากไปพิจารณาด้วยนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจ SSANGYONG คนที่เล่นรถเกาหลีก็ลองชมพิจารณานะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ เนี่ยโอ้โห อลังการกว้างนั่งสบายไปได้ทั้งบ้านนะครับ จัดไปเลยครับกับรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่ง สองพันเจ็ด ดีเซลเทอร์โบนะครับ นี่ครับสภาพนี้นะครับ รูปก็มีมาเยอะพอประมาณ มีสี่ที่นั่งนะครับ แถวที่สี่นู่นยังไม่แกะพลาสติกนะครับ ไม่ค่อยจะมีคนเข้าไปนั่งนะครับ ดูแลสภาพมาดีมากครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับรถครอบครัวสภาพนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ชมเช็คดูรถทดลองขับ มีนบุรีกรุงเทพครับ ขอบคุณครับ